พี่ไม่ไหวแล้วอ่ะเหลือ9
ได้
นัดอ่ะ
ช่วยครบหน่อยช่วยครบหน่อย
ของวี่สองตัวของวี่สองตัว ดาวอีกหนึ่งพี่ไม่เหลือกระสุนสักปืนแล้วเดี๋ยวเอา VSS มา สวย
ไปพี่
เฮ้ย
สู้ๆขอบคุณครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
คุณบอส
สู้อย่างมีสไตล์
พี่เอกลงไอ้นี่แล้วลงคลิปแล้วพรุ่งนี้
ครับ
โอมลูก
ลุงโอมลุงโอม ลุงโอมมาส่งถึงบ้านเลย เขา Discord มาเดี๋ยวผมเปิดเพลงคนเดียว แล้วมา stream
เอาอะ Super Chat สีน้ำเงินคนเนี้ย
อ๋อไปอยู่ห้องไหนอะพี่
อุ้ย ดาวหนึ่ง ดาวสอง
พี่แก้มเราข้าง
ดาวสาม ขาดตัวนึงอะ
บนป้อม
บนป้อมเหรอ ตัวสุดท้ายอยู่บนป้อมไม่ใช่อยู่ ไอ้มั่ว
บนป้อมพี่บนป้อม
ข้างต้นไม้
หรือเปล่า ตรงไหนอะพี่
3 4 5ดาวโคลตี้โอ้โหเวนของกรรมโคลตี้
อ้าว
เก่งมากพวกเรา
พี่
ไม่มีรถอะดิ ไปหารถก่อนแล้วกัน
ดาวไปแล้วแต่มันชุบกันทันนะคุณ ได้ไหม
ตอนล่างผมได้เอดับ เกาะคาตู
เราไปนอนแล้วพรุ่งนี้ฉีดวัคซีนแล้วเคลียร์ครับสู้ๆครับ
เจอคนเหรอพี่
เจอดิ กำลังจะวิ่งลงไปเนินไง
พี่วิ่งมา
ไม่กำลังจะวิ่งลงจากเนินไง
ตามมา ขี่พี่ขี่
โอ้ย
พี่เรา
โอ้โห77
มีคนขับรถมาหาวิเลยไปแล้ว
โคตรเจ็บโคตรเจ็บโดนไป170แล้วก็70นัดไม่รู้ไม่ตายได้ไง เอามาติดตามช่วง100,000เนาะเอามาติดตามช่วง100,000นี่
ดาวอีกหนึ่ง
มาสปอร์ตเหรอพี่
ไปคุณบอสพี่ขอกระสุนสัก10 นัดได้ไหมอ่ะ
ไอ
ไม่เหลือเลยเหลือ20
เออเหลือ 20เท่ากันเลย
ไอ รถเหรอพี่
ที่พาออกแล้ว รอแล้ว แก้มมีคนมาแก้มมีคนมาเนินเราเลยแก้มเนินเราเลยแก้ม
ดาวหนึ่ง ไอ้กีจอยวอหันกลับมาอย่าเพิ่งฟาร์ม
คุณแก้มเนินเราเลยคุณแก้มเนินเราเลยคุณแก้มยิงหน่อยยิงหน่อย
แน่พี่
ไม่ทันแล้วมันอยู่เสาไฟฟ้าหาทางขึ้นป้อมไม่ได้ไอ้กิจ
เออสวย
ต่อไปฟังไม่ไอตรงที่ผมนี้มันไม่เห็น มันต้นไม้บางโอ้โหค้าง
ชุบมาใหม่
สวยแก้มสวย
พี่ไม่ไหวแล้วอ่ะเหลือ9
ได้พี่
นัดอ่ะ มีรถมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วไอ้กิจช่วยพี่ก่อน
ตามไป
โอ้โหผมไม่มีที่หนึ่ง
ช่วยพี่ก่อน มันจะขึ้นป้อมพี่ช่วยพี่ก่อน
ตามไป หัวเราไป
ไม่ขึ้นว่ะขับเลย
อ้าว เดี๋ยวผมเอา VSS ไปให้
ผมมาช่วยคบผมด้วยคบผมด้วยคบคุณด้วยมาปั้มคบช่วยคบหน่อยช่วยคบหน่อย
ของวี่สองตัวของวี่สองตัว ดาวอีกหนึ่ง
สองคนนี่หรอ
ดาวหนึ่ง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 
พี่
ชุบกันมาชุบกัน
แปะ
พี่ไม่เหลือกระสุนสักปืนแล้วเดี๋ยวเอา VSS มา ใส่เลยตัวนอกวงอ่ะ
ตาย
ยังก็ตาย
หมดละ ข้างล่าง
ไปพี่
สวย
ไปพี่ลงเลยลง
พี่ไม่ลง
เหลือเหลือแต่พี่บอสพี่
<coughs>
ที่หลังเสาไป
ไม่หลังเสา
ผมขอ
อี
พี่บอสผม พี่บอสผมขอ
เออ
เรียบร้อยมันตายเขียวพี่ละ
ผมบอกขอมาตั้งนาน
ไม่รู้มันตายเขียวพี่เองไม่รู้ จะฟันได้บอออกให้มันโดนเขียวอ่ะ
การเป็นความสุขของหนูอะเฮ้ย งี้สไนโหดจริงคนนี้ขอบคุณค่ะ
ดูดำ ดูคิวผมดิ โอ้โหพี่บอส
เขาเล่นคาไง บี้กับบอสเล่นคามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เขาเล่น